มีคนกรี๊ดมา
ยิ้มหวานให้หน่อยเช้าๆหน่อย เอ้า สวัสดียัง สวัสดีก่อน สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับทำยังไง สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว ยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำยังไงครับ อ่ะยิ้มหวาน ยิ้มหวานทำยังไง อ่ะยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อยเร็ว ยิ้มหวานในเช้าๆหน่อย ยิ้มหวาน ให้ยิ้มหวานให้พี่ๆหน่อยเร็ว ให้กี่ เอาแนะนำตัวหน่อยเร็ว ผมชื่ออะไร ผมชื่อน้องเคนตะครับ ผมชื่อน้องเคนตะครับ ผมชื่อน้องเคนตะครับผม วันนี้เป็นพี่เสือน้อย วันนี้เป็นพี่เสือน้อยครับ อาส่งยิ้มให้เช้าๆหน่อยเร็วๆส่งยิ้มให้เช้าๆหน่อย อ๋อ มันคึกคักคึกคักใช่ไหม
ใจไปอย่างเดียว
มันคึกคักคึกคักใช่ไหม
เป็นแค่ตาหัวใจแต่ไม่อ๋อมันดังเลย
เฮ้ย คึกคักจังเลย คึกคัก โอ้ยเขินเขิน เฮ้ย เฮ้ยเฮียเขินนะ
นายแบบไม่
เฮียเขินนะ อุ้ย อุ้ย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  ดิ่งเกี้ยวมัม อ่ะคึกคักคึกคักคึกคัก คึกคักคึกคัก อ่ะทำ mini heart ยังไงทำ mini heart ทำยังไง mini heart mini heart เช้าๆทำยังไง อ่ะเนี่ยทำยังไง มิมีบอกว่าทำยังไง นี่ mini heart อ่ะ mini heart mini heart ครับ จับมือขึ้นมา อุ้ย mini heart mini heart ให้เช้าๆหน่อย อุ้ย เฮ้ย อ่ะพี่เคนตา
โอ้ย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ต่างมากเลยวันนี้เป็นไร
ยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานยิ้มหวานเร็ว ยิ้มหวานให้เช้าๆหน่อยครับ ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน อ่ะทำไมนอนนิ่งจังเลย ทำไมนอนนิ่งจังเลย เฮ้ย <laughs> พี่เสือกำลังเข้าทรง นิ่ง นิ่งสงัด
เหมือนจะไปเข้าค่ายลูกเสือเลยมีถุงเท้าด้วย
คึกคักคึกคักทำยังไงคึกคัก คึกคักทำยังไง อ่ะคึกคักคึกคักคึกคัก คึกคักปั่นจักรยาน คึกคักปั่นจักรยาน นี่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  อันนี้นี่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 
Hello hello
พี่เคนตะครับ
hello
พี่เคนตะครับ คึกคักคึกคักคึกคักอุ้ย
사랑 해요
สั่นขน สั่นขนด้วย พี่เสือสั่นขนด้วยเหรอ
อ๋อสลังเฮโย
ฮะ
สลังเฮโยแปลว่า
พี่เสือสั่นขนด้วย
สลังเฮโยแปลว่าฉัน สวัสดีค่ะเหรอสลังเฮโยแปลว่าฉันรักคุณหรือว่า
คึกคักคึกคักคึกคัก
ฉันรักคุณสลังเฮแปลว่าฉันรักคุณ สลังเฮ สลังเฮโยฉันรักคุณ
อุ้ย นิ่งตัง นิ่งตังเลย นิ่งแบบนี้เหมือนท่าจะไม่ดี
หืม
อุ้ยอุ้ย
เหรอ โอ้
อุ้ย
เสียงเขากำลังถ่ายทำ
กรีดการ์ด
วิดีโออยู่ในห้องนอน
กรีดการ์ด
มากเลย
ให้ ส่งเสียงให้เจ้าสาวหน่อยเร็ว ส่งเสียงให้เจ้าสาวทำยังไง ตุ้งดุง ตุ้งดุง นี่
แม่จะมาสอนการบ้านไหม
ตึ้งดุง ไอ้ตึ้งดึง เวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้วเรื่องเวอร์นี่ขอให้บอกอ้วนเลย เรื่องเวอร์นี่ขอให้บอกอ้วนเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับพี่เสือไม่ไหวแล้วครับ ดูทำดูทำดูทำดูเธอทำ <laughs>
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ขีดการ์ด ขีดการ์ด เฮียกรีดทำไมอ่ะ หืม เฮียกรีดทำไมอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ฮะเฮียกรีดการ์ดทำไม ดูทำดูทำ ไปแล้วทำยังไงไปแล้วไปยังไงอ่ะบ๊ายบายเช้าๆก่อนบ๊ายบายไปแล้วนะ ดูทำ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 ไปแล้วครับปุ้ย เรื่องโซนนี่ขอให้บอกเฮียครับตุย เรื่องโซนนี่ขอให้บอกเฮียเลยครับ โอ้ยอุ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 ้ย
พี่ฝน ตัวของ BST ที่จะต้องส่งไปดีไซน์ให้เขามันต้องหักแนบผังดีไซน์ให้เขาด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยดูทำ ดูเธอทำ โซนมาก
อ่า
เฮียโซนมากเลยดูทำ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  ดูทำ ดู อะไร อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายทำยังไงบ๊ายบายบ๊ายบายเช้าๆทำยังไง บ๊ายบายครับอ่ะจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บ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 ทำยังไง ไม่เอาแล้วครับผมไม่เอาแล้วครับผมไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ อ่ะไปแล้วครับอ่ะโอเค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 ไปแล้วอ้าวอมนิ้วด้วย <laughs> อ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะดุกดิกดุกดิกดุกดิกอ่ะอ่ะจุ๊บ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  นี่สองนิ้วเลยอ่ะจุ๊บสองนิ้ว <laughs>